ถ้าเป็นอสมนะครับตอนนี้จะได้ประมาณเดือนละพันบาทในการที่จะเป็นเหมือนกับว่าเบี้ยเลี้ยงให้กับคนกลุ่มนี้ได้ทำงานแต่ว่าแน่นอนงานอาสาสมัครกับเงิน1,000
อืม
บาทเนี่ยมันก็ จะนับเป็นเงินเดือนไม่ได้หรอกจริงๆมันก็คืองานอาสาสมัครนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่คุณหมอพูดว่าเราจะรีคูดคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขได้ยังไงอย่างคุณบุษรินเนี่ย ถ้าไม่ทำงานเกษียณแล้วจะไปเป็นอสมไหม
ดิฉัน จะมีแรงจูงใจอะไรให้คนรุ่นใหม่อยากจะเป็นอสม
ก็ถ้าแรงจูงใจเรื่องเงินก็คงจะเพิ่มไปอีกเนี่ยมันก็จะเป็นภาระทางการเงินไปอีกที่มันก็ต้องอาศัยจิตวิญญาณเนาะต้องอาศัยอุดมการณ์อย่างผมเนี่ยถ้า เลิกเป็นนักข่าวนี้อาจจะไปเป็นอสมก็ได้หรือเป็นอสสในกรุงเทพก็ได้ทีนี้พอเป็นพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าทุกวันนี้ผู้สูงอายุมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วกองทุนที่จะมาใช้กับผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเดี๋ยวจะปูพื้นอย่างนี้ก่อนนะว่าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิ์ในการรักษาสุขภาพครบทุกคนเลยนะฮะ 99% มีสิทธิ์ที่จะรักษาพยาบาลฟรีถ้าอย่างคุณบุษรินทำงานบริษัทแบบนี้อาจจะมีประกันสังคมเจ็บป่วยขึ้นมาเราใช้ประกันสังคม
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นผู้สูงอายุหลุดจากประกันสังคมไปแล้วก็ยังมีบัตรทอง แต่ในขณะเดียวกันข้าราชการก็จะมีสิทธิข้าราชการของกรมบัญชีกลางอีกต่างหากแต่ทีนี้เวลาคนที่ทำงานและเกษียณอายุไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กองทุนหลักบัตรทอง
อืม
ทีนี้ทุกวันนี้กองทุนบัตรทองก็มีแนวโน้มในการที่จะใช้เงินสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะดูจากตรงนี้ก็คือเราเห็นชัดเจนเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยปี 2564 แค่ปีที่แล้วนะฮะเราใช้เงินในกองทุนสุขภาพอยู่ที่ประมาณ 190,000 ล้านบาทพอมาปี 65 ขยับเพิ่มขึ้นไป 200,000 ล้านบาทแล้วฮะแล้วงบรายหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับคุณบุษรินคิดดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเราจะหาเงินตรงไหน มา support กับเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องนี้เนี่ยนายแพทย์ใหญ่นะฮะ คุณหมอปิยสกลสกลสัตยาธรก็บอกว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายการใช้เงินในระบบสุขภาพไปเพื่อการรักษาเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นการป้องกันโรค
ป้องกัน
เพราะว่าถ้าป้องกันโรคแล้วไม่ป่วยก็จะไม่ต้องใช้เงินมาก
น่าจะใช้งบประมาณน้อยกว่าด้วยซ้ำนะเอามาป้องกันมากกว่าค่ะ
ใช่ครับ แต่ทีนี้คำถามคือว่าไอ้คำว่าป้องกันโรคมันจะทำยังไงให้มันดูเป็นรูปธรรมเนี่ยมันก็ยากมันก็จึงต้องใช้เครือข่ายกลับไปที่เรื่องคน
อืม
ต้องใช้คนมาเพื่อที่จะรณรงค์มาเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยตระหนักในเรื่องของความรอบรู้ด้านสุขภาพก็ต้องกลับไปที่เรื่องคนต้องเพิ่มเครือข่ายไปอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับคุณหมอใช้คำว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันจะแก้อะไรกันก่อนเนี่ยอันนี้ยังเป็นโจทย์ที่ยังคิดกันอยู่ในแวดวงสาธารณสุขนะครับ